เกษตร มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับมาติดตามผลการทำงานของ3เกลอเวอร์แพนซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนเวอร์แพนไคโตซานและปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตร วันนี้ครับมาติดตามผลการทำงานของทั้ง3นะครับเรียกกันว่าใช้3เกลออย่างเต็มประสิทธิภาพ แล้วเขารู้จักกับ3เกลอเนี่ยนะครับ มาเป็นอย่างดีจากการดูจาก YouTube ดูจาก Facebook ต่างๆ แล้วก็นำมาใช้จนประสบความสำเร็จ ที่นี่ครับอยู่ที่บ้านเลขที่ 6 หมู่ที่ 9 ครับ บ้าน ปลักโอนครับตำบลท่าขึ้นอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ที่นี่เรียกได้ว่าเจ้าของสวนแห่งนี้เขาตั้งใจครับมาดูแลสวนของแม่ยาย พอเข้ามาดูแลสวนของแม่ยายตอนที่อายุเขาสัก 4-5 ปีนั้นนะครับ ปรากฏว่าโรคเต็มเลยครับไม่ว่าไฟทอปเทล่าใบนะครับต้นอะไรต่างๆ ไม่สวยงามตามใจเขาที่เป็นนักชาวสวนอย่างแท้จริง พอเขามาทำเท่านั้นแหละครับ ปีแรกต้นทุเรียนหมอนทองสอนเป็น 70 ต้น โอ้โหครับ ได้ผลผลิตในตอนอายุ 6 ปี ถึง 4 ตันด้วยกัน มาดูนะครับ ปีนี้เป็นปีที่ 7 ของต้นทุเรียนอายุของต้นทุเรียน เขาทำเป็นปีที่ 2 นะครับ โดยใช้3เกลออย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย เป็นอย่างไรมาพบกับชาวสวน หัวใจกล้า หัวใจยั่งยืนคนนี้ครับ สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
มีชื่ออย่างไรครับเรียนบอกพี่น้องด้วยครับผม
ชื่อพิวัฒน์สอนเกตครับเป็นเจ้าสวนอยู่ปักโอนครับ
ครับ อ๋อที่นี่นะครับ
ครับผม
ที่ปลักโอนแห่งนี้นะครับ
ครับ
พี่ ชื่อเล่นมีไหมครับ
มีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเนนครับ
พี่เนนนะครับขออนุญาตเรียกว่าพี่เนน
ครับผม
พี่เนนครับพี่เนนเข้ามาดูแลสวนแห่งนี้เนี่ยสวนแห่งนี้นี่มันมีจำนวนกี่ต้นกี่ไร่อายุเท่าไหร่กันครับ
ทั้งหมดมันมีอยู่70 กว่าต้น
70 ต้นนะครับ
ครับผม
ทุเรียนพันธุ์อะไรครับเนี่ย
หมอนทองครับ
หมอนทองนะครับ
ครับ
ดังนั้นทุเรียนหมอนทองเนี่ยตอนที่เราเข้ามาดูแลครั้งแรกนั้นนะครับ นี่เป็นสวนของ
แม่ยายครับ
แม่ยายเราเองนะครับโอ้โหตอนที่เข้ามานั้นต้นทุเรียนอายุกี่ปีครับที่พี่เนนมาดูแล
ครับผม ตอนย่างปีที่5ครับยังไม่ทำสารดี
ยังไม่มีผลเลย
ยังไม่ผลเลยครับ
เราเรียกว่ารู้จักกับคู่หูมหัศจรรย์เนี่ยทางไหนครับ
ก็ดู YouTube ครับ
ครับ
แล้วก็เอามาลองใช้ดู
อ๋อ
แค่ซื้อแค่ขวดเดียวเองครั้งแรก
ครับ
ครับพอใช้แล้วก็มันเห็นผล
ครับ
แล้วก็ติดตาม
ติดตามเลย
ครับผม
ตอนที่เราเอามาใช้นั้นต้นทุเรียนของแม่ยายเราเนี่ยนะครับ มันมีลักษณะเป็นอย่างไรครับ
เป็นท็อปเทอร่าบางต้นก็ยืนตายครับ
ครับ
ครับผมก็มาฉีดมารักษามาดูแล
อ๋อเรียกว่าเราเข้ามาทำนั้นช่วงนั้น เราก็ยังไม่รู้เลยว่ามีสามเกลอ
ครับยังไม่รู้ครับ
แต่เราเจอไฟทอปเทอร่า
ใช่ครับ
ว่ามันขึ้นที่นี่ก็ยังเห็นร่องรอยแผลของเขาถูกไหมครับ
ครับผม
ตอนนั้นแผลมันหนักขนาดไหนครับ
บางครั้งมันก็บางต้นมันก็รอบเลยครับเกือบรอบเหลือประมาณสัก2 นิ้ว
ถ้ามันรอบนี่เกิดอะไรกับต้นไม้ครับ
คือว่ามันรอบก็คือมันไม่ไหวมันต้องตายครับ
ต้องตายแน่นอน
ต้องตายแน่นอน
แล้วพอเราตอนนั้นถามแม่ยายไหมว่าแม่ยายรักษายังไง
เขาบอกเขาทำไม่เป็น มาช่วยหน่อย
อ๋อถึงขั้นบอกปากกับลูกเขยเลยว่า
ครับ
มาช่วยแม่หน่อยเถอะ
มาช่วยหน่อยทำไม่เป็น
พอเรามาช่วยเราไปเจอสามเกลอมา เราเอามาช่วยอย่างไรครับ
ก็มาครั้งแรกก็ฉีดก่อน แล้วก็มาทาต้น
ฉีดด้วยอย่างไรครับ
ก็ฉีดกับเนี่ยทั้งบนทั้งล่างฉีดหมดเลยครับ
หมายถึงใช้ตัวไคโตซานผสมกับเวอร์แพนผงสีดำ
บัวเพนครับผม
แล้วก็นำมาฉีด
ครับ
ในอัตราส่วนอย่างไรครับ
ผมใช้อยู่ น้ำ1,000 ลิตรใช้หนึ่งซองครับ
ครับ
ครับ
1ซอง
หนึ่งซองกับน้ำ 1,000 ลิตร
น้ำพันลิตร1ซองแล้วก็1ขวดไคโตซาน
ครับผม
นี่คือสูตรปกติเลย
สูตรปกติครับ
แล้วเราก็ทาด้วย
ทาด้วย
ทาที่แผลเขาด้วย
แผลด้วยฉีดที่แผลฉีด เชื้อฉีดหมดทั้งพุ่มเลยครับ
โอ้ฉีดหมดเลย
ฉีดหมดเลย
กี่วันครั้งครับ
ผมฉีด7 ถึง 10 วัน
พี่เณรครับก่อนหน้าที่เราใช้นั่นนะครับสูตรของเรานั้นเราใช้ยังไงครับในการที่เพื่อดูแลแผลแล้วก็ทำใบด้วยเนี่ยเราทำยังไงครับ
ก็พยายามใช้ให้เยอะขึ้นความถี่มันจะต้องให้เยอะความถี่แต่ละครั้งไง
อ๋อไม่อัตราส่วนเท่าเดิมก็คือ1ซอง1ขวดน้ำพันลิตร
ครับ
แต่เพิ่มความถี่
เพิ่มความถี่
แล้วถี่ยังไงครับกี่วันครั้งครับ
ครั้งแรก7 วันครั้งที่2 5 วันพอครั้งที่3เราก็ไปอีก7 วันหรือว่ากลับมาอีก3 วัน
อ๋
มันอยู่ที่เทคนิคการใช้
อมีการใช้ประเภทว่า7วัน5วัน
ครับ
7วัน3วัน
ครับ
โอ้เรียกว่าใช้เพื่อการดูแลนะครับทำให้เปลือกของต้นที่เป็นไฟท็อป
ครับมันจะกลืนไวครับ
อ๋อมันสามารถสร้าง
สร้างเนื้อเยื่อใหม่ขึ้นมาครับกลืนไว
อ๋อเหรอครับ
ครับ
แล้วก็ในขณะเดียวกันเขาก็สร้างใบด้วย
สร้างใบด้วย
ตอนนั้นใบของแม่ยายเราเป็นยังไงครับ
ซีดเหลือง ความเข้มข้นของใบมันน้อย
เหรอฮะ
ครับ
โอ้นี่เรียกว่าความเข้มข้นของใบก็หมายความว่าความเขียว
ความเขียว
ตอนนี้เป็นไงแล้วครับหลัง
ตอนนี้ ผมว่าดูดีครับ
ดูดีกว่าตอนที่
ใช่ครับ
แม่ยายมาขอร้องเราด้วยซ้ำไป
ครับผม
เอาละครับเมื่อใบดีต้นดี ดอก
ผลผลิตก็เยอะนี่ครับตัวอย่าง
อ๋อ อันนี้ของรุ่นใหม่
รุ่นใหม่ครับ
แต่ตอนรุ่นนั้นน่ะปรากฏว่า มันก็ทำให้ดอกเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ
ครับแต่ว่าน้อยกว่านี้ครับเพราะเราเพิ่งใช้เพราะว่าใช้มาเป็นปีมันก็ลักษณะแบบนี้ครับ
อันนี้คือ อ๋อตอนนั้นเราเพิ่งใช้
เพิ่งใช้ครับ
มันก็น้อยกว่านี้
น้อยกว่านี้
แล้วก็ตอนนั้นพอน้อยกว่านี้เนี่ย ผลผลิตที่ได้เนี่ยครับเอาพาร์ทไปเลยก็แล้วกัน70ต้นตอนนั้นถูกไหมครับ
ครับ
อายุ6ปีและเพิ่งสอนเป็น ผลผลิตทั้งหมดที่ได้มันกี่ตันกันครับเอาอย่างนี้เลยดีกว่า
4 เกือบ 5 ตันครับ
4 เกือบ 5 ตัน
ครับ
70ต้นอายุ6ปีนี่นะ
ครับ 6 ปีครับ
5ตันเลยทีเดียว
ครับ
ถือว่า พิเศษกว่าสวนที่เราเคยไปดูมาไหม
ถ้าว่าใช้ตัวนี้มันดีกว่าครับ
ดีกว่าเลย
ดีกว่าครับ
ผลผลิตดีกว่าที่เราเป็นชาวสวนโดยกำเนิดถูกไหมครับ
ใช่ครับ
เราก็ไปดูมาหลายสวนทำมาหลายครั้ง
ดูแลทำหลายสวน
เอาละครับนั่นคือส่วนที่เจอกันในปีที่เรียกกันว่าสอนเป็น
สอนเป็นครับ
ทุเรียนสอนเป็นพาดมาถึงตรงนี้ครับขณะที่ผมยืนอยู่ในขณะนี้เดือนกรกฎาคมปลายเดือนนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าขณะนี้ที่ผมเห็นก็คือมีดอกออกเต็มไปเลยช่วยบอกกระบวนการตรงนี้ให้ผมฟังนิดหนึ่งว่าพี่เณรทำอย่างไรครับโดยละเอียดเลยนะครับว่ามันถึงเป็นอย่างนี้อย่างที่ผมมาเห็นและพี่เณรอยากให้ผมและพี่น้องเกษตรกรได้เห็นว่าปีนี้พี่เณรทำอะไรกับต้นทุเรียนอายุ7ปีบ้างครับเชิญครับ
สะสมอาหารให้เยอะขึ้น
ครับ
200 ลิตรก็ใช้ครึ่งซองตอนที่เราต้องการ คือสะสมอาหารในตัว
ครึ่งซองต่อน้ำ
200 ลิตรครับ
โอ้ แล้วไคโตซานล่ะครับ
อะโดซานก็ใช้300 ถึง 500เลยครับ
300ถึง500ซีซี
ครับ
กับน้ำ200 ลิตร
2 ลิตร
ส่วนเวอร์แพนผงนั้นใช้ประมาณ
ครึ่งซองเลย
ครึ่งซองเลย
ครับ
น้ำ200 ลิตรกี่วันครั้งนะครับเมื่อกี้
7 วันครั้งครับ
7 วันครั้ง
ครับ
เพื่อจะทำให้ดอก
ดอกออกมาดีครับ
ออกมาดีเลย
ครับ
แล้ววิธีการพ่นล่ะครับ
วิธีการพ่นก็คือว่าพ่นหมดทั้งต้นทั้งใบหมดทุกอย่างเลยครับ
ครับ ครับอ๋อทั้งต้นทั้งใบหมดเลย
หมดเลย
แล้วต้องมีพิเศษไหมครับว่าตรงไหนตรงท้องกิ่งปลายกิ่งอะไรยังไงไหม
มันอยู่ที่ว่าแต่ละครั้งถ้าว่าเราต้องเห็นดอกมาเราก็ต้องฉีดใต้กิ่ง
อ๋อถ้าเห็นเริ่มดอกมีมาเล็กๆเนี่ย
ครับ ครับต้องฉีดใต้กิ่งแล้ว
โผล่ขึ้นมาเนี่ยใต้กิ่งเลยเปิดตาดอกเลย
ครับเปิดตาดอกครับ ครับผม
พอเปิดตาดอกเสร็จเนี่ยนะครับ อัตราส่วนอย่างนี้กี่วันครั้งนะครับ
มันจะเหลือ5 วันแล้วครับทีนี้
5 วัน
5 วัน
ถี่ขึ้นมาเลย
ตีขึ้นมาเลยครับ
โอ้5 วันครั้ง5 วันครั้ง
ครับ
ตรงเนี้ยดอกขนาดเนี้ยเราพ่นมากี่ครั้งแล้วครับที่เห็นกันอยู่เนี่ย
ตอนนี้ดอกขันนี้ก็มัน ไปอีก2 เดือนกว่าแล้วครับ
นี่2 เดือนกว่าแล้วนะ
ครับผม
โอ้ก็หมายความว่าเราถี่มาขนาด2 เดือนกว่าเลย
ใช่ครับ
5 วันครั้งนี่นะ
5 วันครั้งครับ
พี่เนงครับในพี่เนงช่วยบอกผมหน่อยเถอะครับว่าหลังจากทำกระบวนการนี้เสร็จแล้วเนี่ย ดอกที่เห็นนะครับการติดดอกออกผลเนี่ย มันจะเป็นอย่างไรในวันข้างหน้าครับ
มันก็จะติดดีครับมันจะยาวขึ้น
ครับ
ความสมบูรณ์ของดอกมันจะมีเยอะครับ
อ๋อพอมันยาวขึ้นปุ๊บมันก็มีโอกาสจะติดเกสรติดอะไรมากขึ้น
ติด ใช่ครับ
ถูกไหมครับแล้วก็ก้านดอกมันก็จะเหนียวขึ้น
มันก็เหนียวขึ้น
อ๋อ
มันก็ยาวจะยาวขึ้นความสมบูรณ์มันจะมีเยอะกว่า
เยอะกว่าถ้าอย่างนี้ถ้ามันจะติดลูกในปีนี้พี่เนนคิดว่าเมื่อปีตอนที่เราสอนเป็นนั้นเรายังทำแบบประเภทแบบว่ายังไม่เต็มที่ถูกไหมครับ
ครับ ไม่ใช่ครับ
ยังได้เกือบ5 ตัน
ครับ
ปีนี้เราทำขนาดนี้เนี่ยครับ พี่เนนคิดว่ามีอะไรที่จะมารบกวนสิ่งที่วันข้างหน้าที่จะมันจะไม่ได้เลย5 ตันไปไหมครับ
ผมว่าน่าจะไม่มีครับเพราะว่ามันออกหมดทุกต้น
ออกมาทุกต้นเลย
ครับแล้วก็เยอะทุกต้น
ไอ้70 ต้นนี่ครบทุกต้นเลย
ครบทุกต้นครับ
ไม่
ไม่มีสักต้นที่ว่าไม่ออก
เหรอฮะ
ออกทุกต้นครับ
โอ้โหนี่ก็ยืนยันจากพี่เนนแล้วด้วยสายตาเราก็มาดูออกครบทุกต้นเลยใน70 ต้นถูกไหมครับ
ครับผม
พี่เนนลองคำนวณสิครับว่าปีก่อนหน้านั้นขนาดเราทำแบบว่าเพิ่งรู้จักแล้วก็ใช้ตามที่ดู YouTube มา
ครับ
ปีนี้ครับพี่เนนคิดว่าผลผลิตของเราเนี่ยจะได้สักกี่ตันโดยการประมาณจาก ความประสบการณ์ของพี่เนน
ผมว่าไม่ต่ำจาก8 ตัน
8 ตันนะ
ครับ
โอ้โห นี่ก็ถือว่าพี่เนนให้คำมั่นสัญญานะครับว่าสิ่งที่เขาผ่านประสบการณ์มาเป็นชาวสวนโดยกำเนิดและที่สำคัญครับเขาก็มองว่าสิ่งที่จะทำให้สวนของแม่ยายซึ่งเป็นของภรรยาเขาเนี่ยแหละครับ จะสามารถทำให้ผลผลิตนั้นเต็มเม็ดเต็มหน่วยปีนี้พี่เนนกำลังทำดอกอยู่นี้นะครับ โอกาส8 ตันและมากกว่านั้นพี่เนนก็ยืนยันอย่างนี้พี่เนนครับพูดไปเดี๋ยวมันกับผมพูดเอง
ครับ
พี่เนนช่วยบอกเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้าความยั่งยืนที่เขากำลังทำดอกแบบพี่เนนแล้วก็มีปัญหาแบบพี่เนนและอยากได้ที่เรียกว่า5 ภู 6 ภูแบบพี่เนนพี่เนนช่วยบอกเขาทีนะครับ
มันต้องทำตั้งแต่ ฟื้นฟูต้นก่อนครับพอถึงเข้าเวลาจังหวะของมันเราก็ลงสารเสร็จแล้วก็สะสมอาหารไปเรื่อยๆไปตามในขั้นตอนของเขาทีหลังเราก็ดูผลผลิตมันก็ตามมาเองครับ
โอ้โหชัดเจนนะครับนั่นคือว่าความในใจของผู้ที่มีประสบการณ์บอกได้ว่าถ้าท่านทำตามพี่เณรนะครับโอกาสที่มีความสุขกับการที่จะต้องมีผลผลิตที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับโรคภัยไข้เจ็บก็ลดลงลดลงที่สำคัญครับ ลูกออกมาสวยงามน้ำหนักดีนะครับ5 ภู 6 ภูมีแน่ๆโอกาสอีก3 เดือนข้างหน้าต่อจากนี้ไปเตรียมมาดูกันได้
ได้ครับ
ครับ
เราได้เลยครับอีก3 เดือน
มาดูได้เลยนะครับว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นจริงเป็นแล้วจริงนะครับพี่เณรยืนยันนะครับจากบ้านปักโอนแห่งนี้พี่เณรครับต้องขอขอบคุณพี่เณรเป็นอย่างสูงครับ
ขอบคุณครับ
ที่ได้ให้ความรู้นะครับความคิดความอ่านของความยั่งยืนและความก้าวหน้าที่สำคัญครับ มันลดภาระเรื่องของหนี้สินต่างๆช่วยให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นผลผลิตมีคุณภาพได้มาตรฐานที่สำคัญเกินมาตรฐานด้วยถึงขั้น5 ภู 6 ภูน้ำหนักก็ดี 3-6 กิโลทีเดียวอย่างนี้แหละครับมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนก็อยากนำมาถ่ายทอดให้เพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนได้รู้กันว่าโลกใบนี้ครับมีนวัตกรรมที่สามารถช่วยเหลือพี่น้องโดยเฉพาะ3เกลอจะไปทุกแดนดินทั่วไทยโอกาสนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าไปเจอกับทุกคนที่รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนอย่างนี้ครับสวัสดีครับ
ครับ